สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีรีวิวของเล่นเจ๋งๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เห็นตรงหน้านี้อย่าเพิ่งตกใจไปนะว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่ของเล่นซะหน่อย มันคือของกินชัดๆเลย เอาเป็นว่ามันไม่ใช่ของกินนะคะ ถึงมันจะหน้าตาดูเหมือนช้อกโกแลตที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นชุดของเล่นที่แบบทำเลียนแบบช้อกโกแลตในเครือของ Kinder นั่นเอง Kinder ก็เป็นบริษัทของเยอรมันเนาะ ใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะ ที่เขาทำพวกช้อกโกแลตอะไรแบบนี้ แล้วเราก็จะมาแกะพลาสติกออก แล้วเราก็จะมาดูกันว่าไอรีวิวของเล่น รีวิวช้อกโกแลตอันเนี้ย มัน มันเป็นยังไงนะ มันทำไมมันทำมาได้หน้าตาช่างเหมือนของจริงอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวเป็นว่าไปชมกันเลยค่ะ อันนี้อันแรกก็มาดูก่อนเลย นี่คือโนเทลล่า ทุกคนก็คงรู้จักกันดี เพราะอันนี้มีขายที่เมืองไทย แต่อันนี้จริงๆแล้วมันทำมาจากไม้ มันไม่ใช่โหลแก้วเลยด้วยซ้ำนะเนี่ย มันคือแบบไม้ทั้งแท่งเลยค่ะ ไอปากก็เปิดไม่ได้อะ มันคือแท่งไม้ที่แบบเขาเอาไปเพ้นท์แล้วก็ทำเป็นไอแบรนด์ครอบเอาไว้อะไรอย่างนี้ อันถัดมาก็เป็นช้อกโกแลต Kinder เนี่ยเห็นชัดไหมคะ มันแบบมันคือไม้ชัดๆเลยอะ พอเคาะปุ๊บนี่คือชัดเจนมากว่ามันคือแท่งไม้ดีๆ แล้วก็มีการเพ้นท์ทำลายขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นบิสกิต อันนี้ขนมอันนี้หน้าตาไม่เคยเห็นนะ เพื่อนๆเคยเห็นกันไหม ที่ไทยมีขายหรือเปล่า ไม่น่าจะมีขายที่เมืองไทยเนาะ ก็ข้างหลังก็จะชัดเจนมากว่ามันคือไม้ เป็นแท่งไม้ดีๆ อันหนึ่งนี่เอง ส่วนอันสุดท้ายอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันให้ดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า จะได้ดูว่าข้างในเนี่ย มันดูใกล้ๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแท่งช้อกโกแลตถ้าเทียบกับของที่เราเห็นบ้านเราจะเป็นพวกคิทแคทอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ เฮ้ย คือแบบเห็นก็น่ากินแล้วอ่ะ แต่ใครจะไปรู้ว่ามันคือแท่งไม้ แถมทำมาหล่อได้เนียนสักขนาดนี้เนี่ย นี่ก็เป็นช้อกโกแลตในเครือของ Kinder นั่นเองนะคะ หืม เห็นแล้วหิวมาก มันเหมือนจริงเลยอ่ะ แบบดูผิวๆเผินๆนี่หยิบมา หยิบพยายามแกะได้เลยเนี่ย แต่ต่อให้แกะให้ตายเนี่ย พยายามจะเปิดโหลแก้วให้ตายยังไง มันก็ไม่สามารถจะ จะหยิบออกมาได้นะคะ เพราะมันคือแท่งไม้ มันเปิดไม่ได้นั่นเอง เคาะดูก็ อืม ชัดเจนว่าเป็นแท่งไม้อัดแน่นมากๆ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้รีวิว อ่า ของเล่นของ ของหวานปลอม ให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะคะ ไอเดียเนี่ยถามว่าจะเอาไปเล่นได้ยังไงเนี่ย มันก็ได้หลายแบบเนาะ สำหรับใครที่ชอบ เอ่อ สะสมของเล่นพวกที่ทำแบบการทำอาหาร หรือทำเป็นร้านขายขนมขายของหวานอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะ perfect สำหรับคุณหนูๆที่ชอบสไตล์นี้เลยนะ อีกไอเดียนั้นก็คือเอาไว้ประดับตกแต่งบ้านอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็น่ารักดี หรืออีกอันที่แย่ที่สุดเลยก็คือ <laughs> ทำเป็นว่าเราเนี่ยซื้อขนมมาฝากเพื่อนใช่ไหม เราก็เอาไปแกล้งเพื่อนค่ะ ทำมาห่อเป็นเซตใส่พลาสติกมาอย่างดี แล้วบอกเพื่อนวันเนี้ยฉันมีของเล่นคอลเลกชันช้อกโกแลตมาให้ แล้วก็ดูดีว่าเพื่อนจะมีแบบปฏิกิริยายังไง อาจจะมีโกรธกันได้เพราะรู้ว่าช้อกโกแลตที่ให้เนี่ยมันคือไม้ไม้อัดดีๆนี่เองนะคะ จบแล้วค่ะวันนี้รีวิวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวอื่นๆอีกแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel นะ แล้วยังไงก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปด้วยค่ะ พบกับพวกเราได้ใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ